อ่ะโอเคนะครับก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับผมเข้าสู่คอร์ส เรียนนะครับที่เราจะพาน้องๆเนี่ยไปฝึกเขียนโปรแกรมขั้นพื้นฐานเนาะในภาษา C C plus plus นะครับแล้วก็ในภาษา Python นั่นเองนะครับซึ่งภาษาที่ยอดฮิตนะครับแล้วก็เขียนง่ายที่สุดนะตอนนี้เนาะก็น่าจะไม่พ้นภาษา Python นั่นเองนะครับก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะเจอพี่เป็นเทปแรกนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับพี่ชื่อพี่ดิวนะครับผมก็จะรับหน้าที่ในการมาสอนน้องๆในคลาสเรียนทั้งหมดในคอร์สเรียนนี้นั่นเอง นะครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อเริ่มในภาษา Python กันเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราสามารถเลือกได้หลายภาษาใช่ไหมครับ ในการเขียนโปรแกรมใน TOI-ZERO เนี่ยเราสามารถเลือกได้ทั้งหมดสามภาษาได้แก่ภาษา C C plus plus นะครับแล้วก็ภาษา Python ใช่ไหมครับ <coughs> ซึ่งคำถามคือเฮ้ยในโลกแห่งการเขียนโปรแกรมเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะเลือกใช้ภาษาไหนกันนะครับก็ต้องตอบตามตรงว่าใช้ภาษา C plus plus โอเคไหมครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้ภาษา C plus plus กันนะครับนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะรันได้เร็ว ส่วนภาษา Python เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการรันมันค่อนข้างช้านะครับนะถ้าสมมุติว่าน้องเนี่ยไปเขียนโปรแกรมที่มันแบบใหญ่มากๆนะครับหรือมีการรันที่เยอะมากๆแต่ว่า ภาษา Python เนี่ยเป็นภาษาที่เขียนง่าย อ่าแล้วก็เข้าใจง่ายมากนะครับอ่ะสำหรับน้องๆที่มีพื้นฐานมาแล้วนะครับเนื้อหาส่วนไหนที่ทราบแล้วอาจจะข้ามได้เลยนะครับแต่ส่วนไหนที่อาจจะยังไม่ทราบหรืออาจจะยังไม่แม่นก็พี่ก็เลยอยากให้น้องๆเนี่ยเรียนนะครับ โอเคเนาะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับลักษณะการเรียนของเรานะครับเป็นเป็น video base เนาะแล้วก็บวกกับ practice นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะมีโจทย์ให้น้องๆไปฝึกในตัว grader ด้วย แล้วก็ เอ่อเราเนี่ยก็จะมีโค้ดให้นะครับซึ่งโค้ดเนี่ยก็จะลงไว้ให้ในใน Drive ไม่ก็ GitHub นะครับลองไปอ่านประกาศในส่วนของคอร์สเรียนดู ก็ แนะนำว่าให้เปิด ตัวโค้ดเนี่ยตามนะครับหรือถ้าสมมุติว่าน้องเนี่ยอยากที่จะ pause คลิป แล้วก็ลองนั่งโค้ดหรือนั่งเขียนโปรแกรมไปพร้อมกันด้วยก็ยินดีมากๆนะครับก็มันก็เลยจะเป็นการเรียนที่ทำให้น้องๆเนี่ยได้ เขียนนะครับหรือได้ใช้ความคิดเนาะในช่วงของการเรียนไปด้วยพร้อมกันนั่นเองนะครับ อ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเลยนะครับที่เรื่องแรกครับเราจะมาดูที่ lesson แรกกันก่อนนะครับนะก็คือเรื่องของ Basic Program Flow นะครับในโลกของการเขียนโปรแกรมเนี่ยพี่ต้องบอกน้องก่อนเลยนะครับว่า เราเขียนโปรแกรมเพื่ออะไร เราเขียนโปรแกรมเพื่ออะไรครับ เราเขียนโปรแกรมเพื่อที่ว่าเราจะได้แก้ปัญหานะ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งใช้ ทรัพยากร ของเราเองนะครับ เช่นสมมุติว่าน้องเนี่ยอยากที่จะเขียนโปรแกรมตรวจสอบว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ใช่ไหมครับ โดยที่รับตัวเลขเข้าไปในโปรแกรม ถ้าน้องเนี่ย ไม่มี logic ในการคิดเนี่ยนะครับ น้องก็จะต้องมานั่งเลือกเองนะครับอ่าเช่นน้องเนี่ยมีตัวเลขนะสำหรับอ่าสิบตัว น้องก็ต้องมานั่งคิดเองว่าเฮ้ยไอตัวที่หนึ่งเนี่ยมันเป็นคู่หรือมันเป็นคี่เฮ้ยไอตัวที่สองเนี่ยมันเป็นคู่หรือคี่ไอตัวที่สามเป็นคู่หรือคี่ใช่ไหมครับต่อ ต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าน้องเนี่ยมีโปรแกรมหนึ่งที่เฮ้ยให้ user เนี่ยสามารถใส่เลขเข้าไปแล้วมันตรวจสอบได้เลยนะครับไม่คู่ก็คี่ไม่คี่ก็คู่ใช่ไหมครับอันเนี้ยมันก็คือเป็นการแก้ปัญหาเชิงโปรแกรมที่เราต้องการนะครับดังนั้นเขียนโปรแกรมเนี่ยมีจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อแก้ปัญหา นะครับโดยที่มีสองส่วนที่สำคัญนะครับก็คือมี input และ output input ก็คือค่าที่เรารับเข้าไปในโปรแกรมครับเช่นโปรแกรมตรวจสอบเลขคู่เลขคี่ค่าที่เราต้องการใส่เข้าไปในโปรแกรมก็คือตัวเลขใดๆใช่ไหมครับหลังจากนั้น output เนี่ยก็จะบอกเราว่าเฮ้ยไอ้ค่านั้นเนี่ยไอ้ค่า input เนี่ยเป็นคู่หรือเป็นคี่ นะครับ ดังนั้นการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันจะมีสองส่วนหลักๆเนาะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งครับ ที่สำคัญ ก็คือ ไส้ในหรือ logic ของโปรแกรมของเรานะครับเรามี input เข้ามา มันก็จะต้องผ่านอัลกอริทึมนะครับแล้วก็ออกมาเป็น output นะครับดังนั้นเนี่ยสองส่วน ที่มีการเกี่ยวข้องกับการแสดงผลและการรับค่าก็คือ input และ output และส่วนของตรงกลางก็คือส่วนของสมองของโปรแกรมนะครับเราจะเรียกว่าอัลกอริทึมโอเคไหมครับ อ่าดังนั้นครับเราจะมาเริ่มจากการเรียนรู้ basic โปรแกรมกันก่อนนะครับว่าเฮ้ยภาษา Python เนี่ยเขียนยังไงลักษณะมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ มาเปิดโค้ดที่เอ่อ lesson ศูนย์หนึ่ง basic program flow ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มที่โค้ดศูนย์หนึ่งเลยนะครับโค้ดนะครับศูนย์หนึ่งเนี่ย เวลาที่น้องคลิกแล้วใช่ไหมครับมันก็จะโชว์เนาะเป็น print hello world ลักษณะนี้ นะครับ บอกก่อนว่าภาษา Python เนี่ยเป็นภาษาที่น้องอ่านแล้วน้องจะเข้าใจง่ายมากยกตัวอย่างเช่นโค้ดนี้ครับ เนาะเป็นโค้ดแรกสุดของคอร์สเรียนเรานะครับอันนี้ครับเขียนว่า print นะครับแล้วก็มีวงเล็บเปิดปิดนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยมีคำว่า hello world อันนี้ครับ print เนี่ยมันคือการแสดงผลหรือการพิมพ์ค่าออกมาเนาะดังนั้นหลังจากที่พี่กด run ปุ๊บนะครับกด run โค้ดนะครับกด run code อันนี้ run code แล้วมันเจ๊งนะครับต้องเป็น run Python file นะครับผม อ่า มันก็จะขึ้นมาว่า hello world นะครับในลักษณะนี้ โอเคไหมครับ มันก็จะขึ้นมาในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งน้องก็น่าจะพอเดาออกแล้วใช่ไหมครับว่าคำสั่ง print เนี่ยคือคำสั่งในการแสดงผลค่า ดังนั้นพี่เนี่ยก็สามารถที่จะเขียนโค้ดนะครับ สั่ง print เป็นตัวเลขได้ เช่นพี่บอกว่าเฮ้ยพี่เนี่ยอยากจะ print ตัวเลข หนึ่ง สอง สาม ในลักษณะแบบนี้ แล้วพี่ก็กดสั่ง print ครับ run python file มันก็จะออกมาเป็นบรรทัดที่ สอง ก่อนใช่ไหมครับ ก็คือเป็นคำว่า hello world แล้วก็ตามด้วย หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้นะครับส่วนต่อมาครับก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการภายใต้คำสั่ง print ได้ด้วยครับยกตัวอย่างเช่นพี่เนี่ยอยากจะบอกว่า print หนึ่งบวกสองบวกสามแบบนี้ได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้ครับ สมมุติพี่กด run เนาะ run python file หนึ่งบวกสองบวกสามเนี่ยรวมกันแล้วก็จะเป็น หก ใช่ไหมครับ ซึ่งก็จะได้ หก เท่ากันพอดี โอเคไหมครับ อันนี้เนี่ยคือยังไม่ได้เข้าถึงในส่วนของการ print แบบแบบแบบที่เราใช้งานกันจริงๆนะครับ แต่ว่าเป็นพื้นฐานเนาะอ่าว่าเฮ้ยการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันก็จะมีคำสั่งนะครับ อยากจะทำอะไร print เนี่ยมันคือคำสั่งนะครับ print เนี่ยคือคำสั่ง ส่วนของข้างในคำสั่งหรือไส้ในคำสั่งเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นตัวที่เราต้องการให้มันแสดงผลออกมาภายใต้คำสั่ง print นั่นเองนะครับเนี่ยเช่น print หนึ่งบวกสองบวกสาม ข้างในนี้มันจะทำการคำนวณให้เราโดยอัตโนมัติครับ โอเคไหมครับหนึ่งบวกสองบวกสามเนาะ <coughs> อ่า นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับผมในหัวข้อที่สองนะครับนะ ก็คือเรื่องของ sequential execution ถ้าน้องสังเกตเนี่ยครับ เมื่อกี้เนี่ยเราลองเขียน print มา สาม ครั้งแล้วใช่ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยแน่นอนครับมันเรียงตามลำดับบรรทัดจากบนลงล่างเสมอ ถ้าน้องสังเกตเนาะบรรทัดที่สองเนี่ยมันก็คือ print hello world ใช่ไหมครับ มันจะทำก่อนครับ แล้วมันนะอ่าก็คือว่ามันทำเรียงใช่ไหมสอง สาม สี่ ลงมาข้างล่างในลักษณะนี้นะครับ มันก็จะได้ผลออกมาเป็น hello world ของบรรทัดที่ สอง ก่อน แล้วก็บรรทัดที่ สาม ครับเป็น หนึ่ง สอง สาม แล้วก็บรรทัดที่ สี่ ครับเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามนะซึ่งก็จะได้ หก นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาครับก็คือส่วนของ Basic Input นะครับ คือการรับ Data เข้าไปนะครับ หรือเป็นการรับข้อมูลเข้าไป เราก็จะใช้คำสั่ง input ครับในลักษณะแบบนี้นะครับ name เท่ากับ input นะครับ แล้วก็ตามด้วยค่าในนะค่าค่าด้านในนะครับที่เราต้องการจะให้มัน print ออกมาตอนที่เราจะทำการใส่ค่าเข้าไปนะครับ ส่วนบรรทัดที่สามเนี่ยคือการ print การเชื่อมต่อ string กันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในลำดับต่อไปนะก็คือ print นะครับ แล้วก็ตามด้วย hello แล้วก็บวกด้วย name เข้าไป ซึ่ง name ของเราเนี่ยเป็น data type ประเภทข้อความนะครับ เดี๋ยวเราจะเรียนกันใน lesson ศูนย์สอง นะครับ เป็น data type ประเภทข้อความนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ข้อความบวกข้อความเนี่ยเราสามารถเอาข้อความมาต่อกันได้นะครับ การเอาข้อความมาบวกกันเราจะเรียกมันว่า concatenate concatenation นะครับนะก็คือการเอาข้อความมามาบวกกันมันคือการต่อกันนะครับ เช่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยใช้คำสั่ง input แน่นอนครับมันคือการรับค่าเข้ามาใช่ไหมครับ หลังจากที่พี่กด run ปุ๊บเนี่ยมันจะให้พี่เนี่ยใส่ค่าเข้าไปนะครับ ถ้าน้องสังเกตเนาะ what is your name ตรงนี้นะครับ พี่จะต้องทำการใส่ค่าเข้าไป เช่นพี่บอกว่า deal นะครับ แล้วก็ enter ครับ มันก็จะออกมาเป็น hello แล้วก็ ตามด้วย deal นั่นเองนะครับผม โอเคปะโอเคเนาะนะครับ ซึ่งซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันในลำดับต่อๆไปนะครับ เอาแค่ให้ให้น้องเนี่ยเห็นภาพรวมของตัวของโปรแกรมก่อน โอเคไหมครับ โอเคนะ ส่วนต่อมาครับ ส่วนนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่าคอมเมนต์ คอมเมนต์เนี่ยไม่ใช่น้องเล่นโซเชียลมีเดียแล้วการอ่าแล้วแล้วแล้วเราก็จะไปคอมเมนต์นะครับ มันคนละอย่างกัน คอมเมนต์ตรงนี้เนี่ยคือการที่บอกตัวของโปรแกรมหรือตัว compiler ครับว่าส่วนนี้เราจะไม่นับเป็นโค้ดนะครับ เช่นสมมุติว่าน้องเนี่ยเขียน print นะครับ print ใช่ไหมครับ น้องเขียน print คำสั่งถ้าน้องสังเกตเนี่ยมันจะมีตัว text นี้อยู่ใช่ไหมครับ this is a multi-line comment เนี่ยนะครับ มันจะมี text นี้อยู่ ซึ่งถ้าสมมติน้องไม่ใส่คอมเมนต์เนาะ หรือว่าไอตัวเนี้ยนะครับที่เป็น double quote สามอันติดกันเนี่ยนะครับ ก็ลบมันออกนะครับ มันก็จะขึ้น error ครับว่าเฮ้ยเราไม่รู้นะว่าไอไอคำอันเนี้ยมันหมายความว่าอะไร มันไม่เกี่ยวกับในตัวของโปรแกรมของเรานะครับ อ่ะ มันก็แน่นอนครับ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็น text เนาะ เราจะไม่สามารถเขียน text แบบนี้นะครับ เข้าไปให้ส่วนของ Python ในการรันได้ ดังนั้นถ้าน้องอยากที่จะคอมเมนต์ไว้ เช่น เฮ้ย เออ ไอโค้ดเนี่ยมันเป็นแบบนี้แบบนี้ เราเขียนอะไรไป เราก็สามารถใช้ตัว double quote สามอันติดกันแบบนี้ได้นะครับ เราสามารถใช้ double quote ติดกัน สาม อันแบบนี้ได้ ถ้าคอมเมนต์ของเรามีมากกว่า หนึ่ง บรรทัดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคอมเมนต์ของเรามีเพียงแค่บรรทัดเดียวน้องสามารถใช้เครื่องหมายนี้ได้ครับชาตัวตัว sharp ได้ครับเนี่ยนะครับมันก็คือ inline comment นะครับผมซึ่งมันก็คือตัวเดียวกันกับอันนี้นะครับอ่าซึ่งถ้าสมมุติว่าน้องลองรันมันออกมาดูนะครับ ค่าที่ได้นะครับก็จะขึ้นมาว่า comment are not execute นะครับนะก็คือบรรทัดที่ สิบ นี้ บรรทัด สิบ เนี่ยเราแค่สั่ง print นะว่าโอเค เราจะสั่ง print ว่า comment are not execute นะครับก็จะก็จะออกมาแค่นี้นะครับ ส่วนไอ้คำว่า inline comment เนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ มันจะไม่มองว่าเป็นภาษาของ programming นะครับ แต่มันจะมองว่าเป็นแค่การคอมเมนต์ตัวโค้ดเอาไว้เฉยๆ นั่นเองนะครับ คำถามก็คือ เฮ้ย แล้วคอมเมนต์เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ จริงๆเนี่ยมันมีประโยชน์เยอะมากๆ เช่น สมมุติว่าน้องเนี่ยเขียนโค้ดแบบโอ้โหแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แบบเขียนโค้ดแบบโหดมาก เนาะ เขียนเป็นโอ้โหเป็นพันแถวนะครับ ถ้าน้องไม่คอมเมนต์ไว้ว่าโค้ดตรงส่วนไหนคือส่วนอะไร นะครับ หรือน้องแบบว่า เขียนโค้ดพร้อมกันกับเพื่อนประมาณ ห้าหก คน แล้วน้องไม่คอมเมนต์ไว้ว่าไอไอส่วนโค้ดของน้องอ่ะที่น้องเขียนเนี่ย มันทำหน้าที่ยังไง บางทีเพื่อนเนี่ยก็ต้องมานั่งอ่านนะครับ ต้องมานั่งอ่านใหม่ แล้วบางทีเนี่ยอาจจะ ยากเนาะเหนื่อยมากนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าน้องโตโตขึ้นนะครับ แล้วถ้าน้องเป็น dev เนี่ยเราก็น่าจะพอรู้กันนะครับว่าการทำงานเป็นทีมมันค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็เหนื่อย นะครับ ดังนั้นฝึกใช้คอมเมนต์เอาไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนาะถ้าเขียนโปรแกรมสั้นๆอาจจะไม่จำเป็น แต่ถ้าโปรแกรมเริ่มยาวนะครับ ก็จะจำเป็นมากๆเลยนะครับผม อ่ะ ก็สำหรับในเทปแรกนี้นะครับ เราเรียนกันเรื่องของ Basic Program Flow นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาเรียนเรื่อง Data Type กันนะครับ แล้วก็เราอาจจะมีการเขียนโปรแกรม ให้น้องดูนะ เล็กๆ น้อยๆนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้อาจจะจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ